ดีครับแม่ร่างสวัสดีครับผม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจ้ะ
ทราบข่าวว่าฝันดีมากแม่ร่างเล่าความฝันให้ฟังนิดหนึ่งครับ
แม่ร่าง ค่ะ
ค่ะ แม่ล่างกะฝันดีเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้กะแม่ล่างกะขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านเด้อค่ะ หรือว่าครูเพิ่นได้มาเป็นประธาน
ค่ะ
สายบุญเนาะค่ะให้กับแม่ล่างหรือหลวงพ่อปู่หลวงอุดมเนาะค่ะที่ว่าเพิ่นมาเป็นประธานกองยาวเอ้ยไม่ใช่เป็นประธานกองยาวแล้วก็สร้างเนาะค่ะ แล้วก็ประธานโรงทานเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ ที่ขอสำคัญเด้อค่ะก็คือไอศครีมเนาะค่ะเนาะไอศครีมที่ว่าเพิ่นอยู่กรุงเทพเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าแม่ล่างถ้าโชคลาภร้อยเขาเพิ่นเป็นสิเฮ็ดใหญ่กว่าเก่าเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ผู้เพิ่นมาเป็นประธานเนาะค่ะเนาะแม่ล่างก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อหรือว่า FC ทุกๆท่านเนาะค่ะ ผู้เพิ่นได้มาเป็นสะพานบุญเนาะค่ะให้กับแม่ล่างหลวงพ่อปู่อุดมเฮาเนาะค่ะค่ะ
ค่ะ
มื้อนี้ก็ถือว่า ไปได้ดีเนาะค่ะ ที่ว่าอย่างหน่อย อากาศช่วงนี้เนาะค่ะก็มีฝนฟ้าเนาะค่ะก็ไปได้ดีเนาะค่ะถือว่าเพิ่นได้แห่สร้างเนาะค่ะแห่สร้างมาจากหลักกิโลเก่าเนาะค่ะแล้วก็มาที่หลักกิโลใหม่ของเฮาเนาะก็สมบูรณ์เนาะค่ะถือว่าในช่วงนั้นเนาะค่ะยังไม่มีฝนเนาะค่ะ
แม่น
ยังบ่ทันได้มีฝนแล้วก็ภูมิเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็เปิดให้เฮาเนาะค่ะอย่างดีเนาะค่ะ
ค่ะ
โชคลาภร้อยของ หลวงพ่อปู่อุดมตาจันตาเซงวดนี้เนาะค่ะแม่ล่างก็ฝันเด้อค่ะก่อนจากที่ว่า แม่ล่างสิมาแก้บนเนาะค่ะอยู่ที่หลักกิโลเฮานี่เนาะแม่ล่างก็ฝันสองคืนซ้อนเด้อค่ะ
ค่ะ
แม่ล่างฝันว่าตำรวจจับ
ตำรวจจับ
ตำรวจ
แม่น
บ่ค่ะ
จับ
ค่ะ
แม่ร่าง
ตำรวจจับแม่ล่างเด้อค่ะคืนแรกเนาะ เพิ่นไปจับแม่ล่าง กับน้องแต้วสองคนเด้อค่ะเพิ่นแลนแม่ล่างแลนค่ะน้องแต้วเพิ่นแลนซ่าเนาะเพราะว่าเพิ่นท้องเนาะค่ะ
อืม
ค่ะ
เพิ่นว่าเจ้าอย่าไปอย่าไปเพิ่นว่าสิเพิ่นแลนน้ำก้นแม่ล่างไหมค่ะเพิ่นก็จับแม่ล่างได้ก่อนเนาะ
ค่ะ
บ้านนี้เพิ่นก็เลยจับน้องแต้วเนาะค่ะเพราะว่าน้องแต้วเราท้องในฝันเนาะค่ะนึกภาพออกว่าค่ะคนท้องแลนเนาะ
จ้ะ
อืม
บ้านนี้เพิ่นเลยว่า มานี่มานี่เจ้านี่มานี่เพิ่นว่าเนาะแม่ล่างเลยว่าเป็นหยังอีกมุเจ้ามาจับข่อยหยังแม่ล่างเลยว่าจังซี่เนาะค่ะ อัน มานี่เจ้านั่นอย่าเว้ายากหลายเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นก็จับแม่ล่างมาเพิ่นก็มาใส่ กุญแจมือเนาะบ้านนี้แม่ล่างเลยถามว่าเจ้ามาจับข่อยขอหาหยังเนาะค่ะเพิ่นเลยบอกว่าเจ้าบ่ต้องเว้าหลายดอก
ค่ะ
ข่อยนี่สิมาจับเจ้านี่ล่ะเพิ่นนะเพิ่นว่าเนาะค่ะ
ค่ะ
ข่อยบ่จับซื่อๆข่อยสิเอาโซ่ขันเจ้าพร้อมเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะ
ครับ
พอเพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็จับโซ่เส้นบักใหญ่เด้อค่ะ
ค่ะ
เอามา จับมาพันแม่ร่างเต็มเลยค่ะพันพันพันนะคะ
ล็อกไว้บ่คะแม่ร่าง
แม่นเพิ่นล็อกไว้ค่ะล็อกไว้แม่ร่างเลยว่าเป็นนิมิตที่ดีเนาะค่ะพอความฝันแม่ร่างฝัน พ่อนี่เนาะค่ะแม่ร่างตื่นขึ้นมาประมาณตี 1เนาะค่ะ แม่ร่างก็เลยไปทำธุระเนาะแม่ร่างกลับมานอนอีกมาฝันอีกค่ะ มาฝันอีกแม่ร่างก็ฝันว่าอยู่ที่ <coughs> หลักกิโลเฮานี่เนาะค่ะตาจันตาเซยายมีเนาะค่ะ
ค่ะ
ยายมีเพิ่นปลูกกล้วยเด้อค่ะกล้วยหอมทอง
ปลูกกล้วย
อืม
เหลืองอำลามอยู่ค่ะกองต้นอยู่กล้วยหอมทองเด้อค่ะยายมีปลูกเนาะแล้วอยู่ที่หลักกิโล ก็มีเป็นต้นบอกหว่าเนาะค่ะมีต้นหว่าแล้วก็สิมีต้นเป็นบอกไฟเนาะค่ะกองต้นอยู่ค่ะ
ค่ะ
กองต้นอยู่ค่ะ แม่ร่างก็เลยคิดว่า ฝันแบบนี้เป็นนิมิตที่ดีเนาะค่ะอันนี้ก็คือคืนแรกเนาะ ต่อมาอีกก็คือเป็นคืนที่สองเลยค่ะคืนที่สอง กักคือเก่าทีมเก่าค่ะเพิ่นไปที่เฮี้ยนบ้านของแม่ร่างเด้อค่ะเพิ่นว่า เฮี้ยนหลังนี้มีคนอยู่บ่เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่า มานี่แม่ร่างก็เลยว่าผู้ใดน้อมาเอิ้นเนาะค่ะ มานี่พอดีเพิ่นก็เลยว่าจะเปิดประตูให้ข่อยเดี๋ยวนี้เพิ่นจะเปิดเพิ่นว่าเนาะค่ะแม่ร่างก็เลยว่าเอ้าหมู่เจ้ามาหยังอีก มาบัดนี้มีแต่หยดใหญ่ๆข่อยสิมาจับเจ้านั่นล่ะบาดนี้ข่อยสิมาจับแล้วข่อยสิเอาของมาให้เจ้าพร้อมเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ
อืม
ค่ะ
เพิ่นมาแล้วพ่อเว้าเพิ่นก็เอาตลับมือกุญแจมือใส่มือแม่ร่างคือเก่าค่ะ
อืม
เพิ่นเลยว่า ข่อยมาจับเจ้าแต่ข่อยสิเอาของมาฝาก เพิ่นว่าจั่งซี้เด้อค่ะ
เอาหยังน้อค่ะ
ครับ
เพิ่นเอาของมาฝากแม่ร่างเนาะค่ะเพิ่นเอาของมาฝากก็คือเป็นเนื้อ
เนื้อ
เป็นเนื้อ
รถหกล้อเด้อค่ะ รถหกล้อบ่เป็นคันเดียวเด้อค่ะตั้งบักหลายคันเลยรถหกล้อเนาะค่ะ รถหกล้อก็คือเป็น อยู่ในรถแม่ค่ะก็คือเป็นเนื้องัวเฮาเนาะค่ะ
ค่ะ
เต็มรถเลยค่ะมีแต่เลือดแดงจึงกึงเลยค่ะ
มีแต่เนื้อ ค่ะ
อืม
มานี่ต่อไปก็มี <coughs> ขออภัยด้วยค่ะต่อไปก็มีรถผลไม้ไหมค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
รถผลไม้ต่อกันเลยค่ะ มาเนี่ยเนาะค่ะแม่ร่างก็เลยคิดว่า เลขเขา
เลขมันสิอยู่อีหลีค่ะฝันดี
เนาะค่ะ แม่นแม่ร่างฝันแบบนี้เนาะ
เลขเขา
มาในทะเบียนรถเด้อค่ะ
ทะเบียนรถหยังค่ะ
ทะเบียนรถ
รถทะเบียนรถคันแรกที่ว่าเพิ่นขนเป็นเนื้อเนาะค่ะเนื้องัวเฮาเนาะแดงจึงคืงเด้อค่ะทะเบียนรถนะคะแม่ร่างจำได้ตัวท้ายมันเนาะค่ะก็คือ908
ค่ะ
90
908
แม่นค่ะ
อันนี้คือรถที่ขนเนื้อบ่คะ
908
แม่นค่ะรถขนเนื้อค่ะ
เนื้อ
โอ้รถขนเนื้อนะ
คันแรก
คันแรกเลยค่ะ
คะท่านผู้ชม
มันมีหลายคัน
ค่ะต่อกันค่ะเพราะว่ารถหลายคันค่ะ
908
ค่ะ
ค่ะ ทะเบียนรถเนาะ แล้วก็แม่ร่างเลยมั่นใจว่า โชคลาภร้อยงวดสิมาเขาคือเก่าได้คือเก่าเนาะค่ะจังได้กระปังคือเก่าค่ะแม่ล่างมั่นใจค่ะ
ค่ะ FC ได้คือเก่าพี่น้อง มั่นใจว่าแตกสามตัวค่ะ
90
ค่ะดีบ่ดีแตก3ตัวก็ได้เด้อค่ะ
แล้วสองตัวตัวใดที่ไม่ลัง
2ตัวก็คือของบางหันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าตัวใดก็แม่ล่างก็จำบ่ได้เนาะ <laughs> เพราะว่าปูอยู่
หนึ่งหนึ่ง
แปด
ในล่างเนาะ
เก้า 1918บอกลืม
อ๋อ เพิ่นให้แม่ล่างเบิ่งว่าหันเนาะค่ะ
แปดหนึ่งเก้าหนึ่ง
จ้ะ
ก็มี81 91 เนาะค่ะแต่ว่าเลข3ตัวเด้อค่ะให้ตัดเลนน้ำแน่
อ๋อเป็น 191
ค่ะตัดเลนน้ำแน่เด้อเลข3ตัว
เก้าศูนย์แปด
แล้วบัดค่ะแล้วกะบัดที่นี้เด้อค่ะตัวร่องแม่ล่างกะอยากให้น้ำอีกตัวหนึ่งเด้อค่ะก็คือ
ค่ะ
71
71 กันไว้ใช่ไหมคะ
71แมนค่ะ แมนกันไว้เนาะ
กันไว้พี่น้อง
ของพ่อปูของหมวดบางหันเนาะค่ะ
อืม
อาจจะเนาะค่ะอาจจะก็คือเป็นตัวกันซื่อๆเนาะค่ะแต่ว่าภายในที่ว่าแม่ล่างให้ไปนี่เนาะค่ะ แม่ล่างคิดว่าเขาแล้วล่ะ แม่ล่างคิดว่านะ
ค่ะ
ตัวใดเขา
ค่ะ
แม่ล่าง แจ็คสิเป็นตัวใดเด้อค่ะแม่ล่างกะยังการันตีว่าท่านใดเนาะให้กดรอเนาะค่ะรอโค้งสุดท้ายอีกรอบเด้อค่ะก็คือเดี๋ยวพ่อปู่เพิ่นสิสั่งคือจังว่าให้แม่ล่างวงกลมคือจังงวดวงหันเนาะค่ะ
เก้า
ค่ะ
จ้ะ
เพิ่นให้วงกลมว่าล่างมึงวงกลมให้หมู่มันเลย26ตัวเดียว
แม่น
ครับ
เพิ่นว่าเนาะค่ะ
งวดที่ผ่านมาจ้ะ
แม่นค่ะ
วงกลม 26
งวดนี้ก็ให้รอคือเก่า
ค่ะให้รอ
แต่วันนี้ยังไม่
มือ
ค่ะ
วงกลม
ใดค่ะ
กะใกล้ๆมือโค้งสุดท้ายเนาะค่ะก่อนเลขออกมือหนึ่งเด้อค่ะ
อืม
มาบ้องอยู่นี่บ่แม่
บอแม่ล่างก็เดี๋ยวจะคุยกับแม่น้องแต้วอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะว่าจะ มาตรงนี้หรือว่าจะให้ทางช่องเพิ่นโทรไปสัมภาษณ์เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าอันนี้ก็ โทรมาหาแม่ล่างเนาะค่ะหรือว่า FC ท่านใดผู้เพิ่นจะมาร่วมเนาะค่ะเป็นประธานหรือว่าเป็นกองเหย้าร่วมอีกเนาะค่ะให้สมทบกันได้หลายเนาะแต่ว่า ประธานเพิ่นกะอันนี้เอาแล้วเนาะค่ะเพิ่นอันนี้แล้วแล้วก็กองเหย้าเนาะหัวหน้ากองเหย้าเพิ่นอันนี้แล้วแต่ว่าก็ยังขาดอยู่กับเมื่อนั้นเนาะถ้าเกิดว่าบุญบารมีเกิดเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เข้าสามตัว
แม่น
ครับ
ถ้าเนาะแม่ล่างกะ ต่อว่าเนาะค่ะ เข่า3ตัวหรือ2ตัวเนาะค่ะแม่ล่างก็ขอให้
ค่ะ
มีเฮคือเก่าเนาะค่ะ ของเพิ่นของหลวงพ่อปู่อุดมตาจันตาเซ
ถ้างวดนี้เขานี่เอาสร้างมาจากเสือกก่อนค่ะ
ค่ะ พ่อปู่เพิ่นว่าเพิ่นสร้างแม่ล่างไว้ตั้งแต่อยู่พุ่นแล้วเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าล่าง มึงบอกหมู่มันเด้อ งวดสิมาต่อนั่นกูสิเอาช้างเก่าเสีย เพิ่นว่าค่ะ
เก้าเสือก